ตาล ถ้าถูกบังคับแบบเนี้ย
ตาลไม่ได้ถูกบังคับค่ะ
ตาลลูก ถ้าต้องแต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รักเนี่ย ชีวิตจะไม่มีความสุขนะ หนูอย่าเอาความทุกข์ของตัวเองไปแบกบนความสุขของ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอา อย่าสอนนะคะ นี่ลูกเนียน เนียนสอนเอง
นี่เดี๋ยวก่อนสิ แต่ว่าไอ้เจ้าแป๊ดเนี่ย มันไม่ได้ชอบผู้หญิง แล้วจะให้น้ำตาลไปแต่งงานกับเจ้าแป๊ดได้ยังไง เดี๋ยวสิเออเรา
แป๊ดไม่แต่งนะแม่
ทุกคนมาพร้อมหน้ากันขนาดเนี้ย คุณหญิงแม่ก็อุตส่าห์มาถึงที่นี่ แกอย่าทำฉันผิดหวัง
แม่ ดูปากแป๊ดนะ แป๊ดอยากมีผัว แป๊ดไม่ได้อยากมีเมีย
แต่แกเป็นลูกชายฉันนะ
นี่แม่คิดว่าแป๊ดเป็นลูกชายแม่อีกเหรอ ทั้งตัวแป๊ดเนี่ยก็มีแค่เนื้องอกตรงนี้แหละ ที่เอาไว้ฉี่เป็นลูกชายของแม่อะ